นี่เก่งไหมคะ อาเหมยเก่งมากๆเลยวันนี้นะคะนี่น่ารัก <laughs> ปีใหม่แล้วเป็นคนใหม่แล้วบ่ลูกฮะ <laughs> อ่ะนอนนอนลูกนอนรอเออนอนรอเหอ นอนรอเลยเอ๊ะดูเขาเห็นหน่ะ <laughs> ทำตาปิบปิบ <laughs> เร็วเร็วเร็ว เออ สวยแล้ววันนี้สวยแล้ว สวยไหมคะ โอ้ย ได้นั่งแล้วไม่ไม่อยากลุกแล้วนะคะทีนี้ เอาคุณพ่อต้องปลุกแล้วเอาลูกปลุกลุก เอาลุกวะลูก ไม่ลุกแล้วค่ะไม่ลุก นี่ <laughs>